สำหรับช่วง Pro Shop วันนี้ โอ้โหท่านนักกอล์ฟค่ะ ไม่อยากจะบอกเลยว่าโปรเชนเอาอีกแล้ว
ครับผม ครับช่วงนี้นี่เหมาเหมาหลายๆช่วงครับผม
อืมเหมาตลอดเลยนะ แต่คราวนี้ไม่ได้ไปคนเดียวด้วย เห็นบอกว่าหนีบโปรนบไปด้วยแต่พาไปช้อปปิ้งอะไรกันนะคะ
ครับผม วันนี้นะครับผมกับโปรนบจะพาไปเปิดถุงโปรท่านหนึ่งครับ
ค่ะ อืม
นั่นคือ bubba watson นั่นเอง้
โอ
อ่านักกอล์ฟที่ตีไกลที่สุดในทศวรรษนี้นะครับ
ค่ะ
พีจี
ใช่แล้วค่ะ
เอเขาให้คำจำกัดความมาแบบนี้เลยทีเดียวนะครับว่าในถุงของ
อืม
bubba watson มีอะไรและน่าสนใจยังไงทำไมถึงเป็นช่วงหนึ่งได้เลยต้องติดตามชมกันเลยครับ
ค่ะ
ช่วง Pro Shop ในวันนี้นะครับเราอยู่ที่สนาม Direct Golf All Star ครับอยู่ที่หน้า The Swing Factory นะครับวันนี้ผมอยู่กับโปรเชนสหรัฐมานิตยกุลสวัสดีครับโปรเชนครับ
สวัสดีครับปนพ
ครับวันนี้เนี่ยเรามีเรื่องที่นักกอล์ฟเนี่ยหรือแฟนรายการเนี่ยอยากจะทราบกันนะครับเกี่ยวกับอุปกรณ์ในถุงของนักกอล์ฟตีไกลคนหนึ่ง
ครับผม โอ้โหครับผม
ซึ่งนักกอล์ฟตีไกลคนนี้เนี่ยไม่ใช่นักกอล์ฟ no name นะ
อืม
แชมป์ The Master bubba watson
ครับผม ใช่ครับ bubba watson นี่ถือว่าเป็นนักกอล์ฟที่จัดว่าตีไกล
อืม ครับ
ในทศวรรษนี้ของ พี จี เอทัวร์เลยนะเขาให้เป็นนักกอล์ฟที่ตีไกลมากๆคนหนึ่งนะครับ
อืม ใช่ครับ
แล้วช่วงนี้เนี่ยทำผลงานได้ดีด้วยเพิ่งคว้าแชมป์มา
อืม อืมก็ในเรื่องของวงสวิงเนี่ยเราจะไม่พูดกันในวันนี้เพราะว่า
ครับผม
bubba watson เนี่ยแน่นอนว่าเป็นนักกอล์ฟที่มีวงสวิงที่ค่อนข้างจะพิเศษกว่าคนอื่นนะครับเป็นนักกอล์ฟที่โปรเชนให้คำนิยามไว้ว่าเป็น
ใช่ครับผม
post modern swing นะครับเป็นนักกอล์ฟที่มีสวิงอาจจะไม่ตามตำรานักแต่ว่าวันนี้เราจะมาเจาะลึกถึงเรื่องอุปกรณ์ที่เขาใช้เนี่ยว่าแต่ละชิ้นเนี่ย
อ่าครับผม ครับผม อืม
มีความพิเศษยังไงซึ่งเรายังไม่เคยทำมาก่อน
ใช่ครับผมคือตอนแรกเนี่ย
อืม
ตอนแรกผมดูผ่านๆแล้วรู้สึกว่ามันสะดุดตามากครับคือถุงถุงกอล์ฟของโปรในทัวร์เนี่ยจะคล้ายๆกันครับคุณนพ character ก็จะมี
ครับ อืม ครับ ครับ
driver ก้าน X อะไรคล้ายๆกันแต่ของ
อืม
bubba watson เนี่ยมีความแตกต่างอย่างมากเรามาเริ่มกันที่
อืม
driver เลยก่อน
อ่า driver ของของ bubba watson เนี่ยมีความพิเศษยังไงครับ
driver เนี่ยเป็น loft แปดจุดสอง
โอ้โห
เราไม่เคยเห็นนะ loft แปดจุดสอง ผมว่าคงคงไปให้บริษัทปิงทำมาให้ครับเป็น
คือปกติแล้ว driver ก็จะเป็นแปด แปดจุดห้าเก้า
ใช่ครับผมอ่า
แต่ว่าอันนี้ต้องจุดสองด้วยใช่ไหมผู้เชนเพราะอะไรครับ
แปดจุดสอง ครับผม ไม่แน่ใจเหมือนครับ เขาอาจจะชอบที่องศาประมาณนี้อะไรครับอาจจะเป็น
ครับ
flight ball ที่เขาชอบก็เลยเป็น แปดจุดสอง ขึ้นมา
อืม
อ่าแล้วก็อีกอย่างนึงครับที่น่าสนใจมากของ bubba คือปกติแล้วโปรในทัวร์เนี่ยจะใช้ก้านที่ความยาวประมาณ
ครับ
สี่สิบห้าจุดสองห้า ถึง สี่สิบห้า ครึ่ง สี่สิบห้าจุดห้า
อืม
ประมาณนี้
ครับเพื่อ ระยะที่น่าจะไกลขึ้น
ใช่หรือว่าเป็นก้านความยาวมาตรฐานนี่แหละที่เราใช้กันนะ
ครับ
สี่สิบห้านิ้ว
อืม
แต่ของ bubba watson เนี่ย สี่สิบสี่ นิ้ว
โอ้โหสี่สิบสี่เดี๋ยวก่อนนะ
คือ
bubba watson นี่สูงหกฟุตกว่านะ
ใช่ครับเป็นคนที่ตัวสูงมากแต่ใช้ก้านสั้นมาก
ครับ เหตุผลครับ
เหตุผลก็เพราะว่าเขาบอกว่ามันควบคุมได้ง่าย
อืม
แต่จริงๆแล้วเนี่ย bubba watson เคยเคยพูดไปนะนานแล้วว่า
อืมครับ
ก้านยาวยังไงเนี่ยก็ไม่ได้ทำให้เขาตีไกลเลยการที่เขาตีก้านที่สั้นเนี่ยมันทำให้เขาสามารถสวิงได้แรงเพราะเขามั่นใจ
อืม อืม อื
ซึ่งตรงกันข้ามกับทฤษฎีกอล์ฟใน
ม
RE/MAX ทุกอย่างเลยปนบอย่างเจมี่เนี่ยบอกว่าต้องก้านยาว
ครับ อืม
ยิ่ง ห้าสิบ นิ้วเขายิ่งตีไกล
อืม
แต่ bubba บอกว่ายิ่งสั้นยิ่งตีไกล
อืม ก็อาจจะเป็นเรื่องของความมั่นใจนะครับว่าถ้าก้านสั้นเนี่ยคือรับรับรองรับประกันว่าอยู่แฟร์เวย์แน่ๆ
อ่า ครับผม ใช่แล้ว
ก็เลยสามารถตีได้เต็มแรงมากขึ้นซึ่งถ้าเทียบกับเจมี่ซัสโลสกี้เนี่ยซึ่งเป็นนักตีไกลโดยเฉพาะเนี่ยเขาจะไม่คำนึงถึงเรื่องความตรงสักเท่าไหร่
ครับผม ครับผม
เพราะว่า
ใช่แล้วปนบ
เวลาแข่งตีไกลเนี่ยได้ตีหลายลูกไง
ใช่ครับผม
นะครับแต่ว่า bubba watson เนี่ยทุกช็อตมีความสำคัญนะ driver ต้องต้องอยู่ซะส่วนใหญ่ก็เลยเลือกก้านที่สั้นลง
อืม ใช่ครับ ใช่ และอีกอย่างหนึ่งครับก็คือนอกจากสั้นแล้วเนี่ย
อืม ครับ
เขาไปทิปปลายมาด้วยหนึ่งนิ้ว
อือหือ
trim ปลายก็คือการที่ตัดปลายก้านออกปกติปนบเวลาเราตัดปลายก้านออกเนี่ยสิ่งที่เราได้รับเลยก็คือก้านมันจะแข็งขึ้น
อืม อ่าใช่ใช่
ใช่ครับ bubba ก็ตัดให้แข็งคือคือเขาใช้ก้าน X ธรรมดานี่แหละแต่ไป trim ปลายผมว่าถ้า
อืม
trim ปลายประมาณหนึ่งนิ้วเนี่ยก็อาจจะเป็นสัก สอง เอ็กซ์ หรือมากกว่านั้นนิดหน่อย
อืม คือก้านของ bubba เนี่ยอาอาจจะเลือกมาเป็น
ครับผม
X แล้วนะ X แล้วแต่ว่าความยาว
ครับผม
สี่สิบห้า อาจจะตัดลงมาเหลือ
อืม
สี่สิบสี่เพื่อให้ก้านสั้นลง
ครับผม
แต่ว่าแข็งขึ้น
อืม แข็งขึ้นคุมง่ายขึ้น
อืม
คือตรงกันข้ามกับทฤษฎีตีไกลทุกอย่างคือหัวไม้หนึ่ง
ครับ
bubba เนี่ยถ้าเราดูเผินๆเนี่ยเป็นไม้ตีสั้นเลยก็ว่าได้นะพนม
อืม
เพราะว่าทั้งแข็งทั้งสั้น
ครับ
แต่ว่าเขาบอกเขาตีได้ไกลในไม้แบบนี้
อืม โอ้ นั่นคือเรื่องของ driver ไปละอ่ะต่อมาเป็นไม้ชิ้นไหนครับ
ครับผม ต่อมาที่ชุดเหล็กครับผม ชุดเหล็ก bubba watson เนี่ยที่แตกต่างกับโปรในทัวร์ที่มีระยะกลางๆถึงระยะที่ไม่ไกลมากเนี่ย
ครับ อืม
คือ bubba จะมีตั้งแต่เหล็กสามถึงเหล็กเก้า
อ๋อ
อ่าใช่ครับ เพราะโปรในทัวร์บางคนปนบเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วนะเหล็กสามเหล็กสี่จะขึ้นไปที่อย่างแซคจอห์นสันเนี่ยมีเหล็กห้าขึ้นไป
อืม ครับ อืม อืมคือนักกอล์ฟตีไกลเนี่ยบางทีไม่จำเป็นต้องใช้เหล็กยาว
อืม
เพราะส่วนใหญ่เวลาตีก็ไปขึ้นเหล็กสั้นขึ้นเวจหมด
ครับผม
แต่ว่าบับบ้าวัตสันก็ยังคงอนุรักษ์การการเลือกเซตเหล็กที่เป็นปกติอยู่
ใช่แล้ว ใช่แล้วครับผมอืม
เหล็กสามถึงเหล็กเก้า ซึ่งตรงนี้ก็คือคือเรียกว่าปกติเนาะ
อืม ใช่แล้วครับผมก็ยังเป็นเหมือนเมื่อก่อนที่ยังไม่มีเทคโนโลยีมาก
อืม อืม
แต่ bubba เนี่ยไม่มีไฮบริด
อืม
อ่าด้วยความที่ไม่มีไฮบริดเนี่ยก็เลยทำให้มีเหล็กสามอะไรเข้ามาได้มากขึ้น
อืมแล้วในส่วนของ
ครับผม
Fairway Wood เนี่ย bubba มีปกติไหมครับ
bubba watson มีแฟร์เวย์เพียงอันเดียวบนบ
อืม ก็คือผมไม่สาม
ผมไม่สามอันเดียวเท่านั้น
ครับ
ปกติเนี่ยถ้าเราเห็นเนี่ยจะมีหัวไม้สามหัวไม้ห้า utility
อืม ครับ
กับหัวไม้กระเทยอะไรก็ตามนะแต่ว่า
อืม
bubba มีไม้หนึ่งไม้สามแล้วก็เหล็กเลย
อ๋อ ถ้าบอกว่าในในถุงของ bubba watson เนี่ยมีหัวไม้แค่แค่สองชิ้นคือ driver กับหัวไม้สามแล้วมาชุดเหล็กนะครับนั่นคือในเรื่องของชุดเหล็กไปละ
ครับผม ใช่แล้ว ใช่แล้วครับผมอืม อืม
ทีนี้ในความพิเศษนอกจากชุดเหล็กแล้วเนี่ยนะครับจากหัวไม้แล้วเนี่ยบับบ้าเนี่ยมีความพิเศษในการเลือกเวชที่พิเศษยังไงครับผู้เชน
ครับผม อืม คือหลายคนอาจจะนึกนะครับว่า bubba ไม้ทำไมถุงกอล์ฟเนี่ยไม้มันน้อยจัง
อืม
เขาเอามาเพิ่มที่ wedge ครับด้วยความที่เขาตีไกลขนาดนั้นนะปนบส่วนมาก
ครับ
bubba เนี่ยจะซอยในเรื่องของ wedge ค่อนข้างเยอะ
อืม
คือตัวเขาเองเนี่ยเขาที่ไปดูมาคือเขามี
ครับ
wedge เยอะมากแต่ว่าเขาก็จะเลือกในขณะแข่งขันเนี่ยจะเลือก
ครับ
wedge ตามสถานการณ์ต่างๆ ตามสนามต่างๆ
อ๋อ
แต่ว่า wedge ที่เขาใช้ค่อนข้างประจำเนี่ย
ครับ
ก็จะมี สี่สิบแปดองศา
ครับ ครับ
ห้าสิบสอง องศา
อืม
ห้าสิบหกองศา
อือหือ
หกสิบองศา
อือหือ
แล้วก็ยังมี หกสิบสอง กับ หกสิบสี่ เนี่ยไว้เลือก
อ๋อ ก็เท่ากับว่าเขาเล่นระบบเวชสี่ตัว
ใช่ครับผม
นะครับแต่ว่าสถานการณ์แล้วแต่สนามนะ ถ้าสนามที่ต้องใช้
ใช่แล้วครับผม
loft องศาสูงๆก็จะเลือกเข้ามา
อืมใช่ครับผม
แต่เท่ากับว่า driver driver หัวไม้เนี่ยสองละนะชุดชุดเหล็กอีกเจ็ดเป็นเก้า
ครับผม ครับผม
ชุดอ่าเวชอีกสี่ก็เป็นสิบสาม
อืมพัตเตอร์พอดี
พัตเตอร์สิบเป็นสิบสี่อันพอดีนะครับ
ใช่ครับผม
อืมแล้ว
ก็จะมี wedge เยอะหน่อย
อืม
แล้วก็จะซอย wedge เนี่ย ถ้าถ้าเราดูง่ายๆอย่างบับบ้าตีไกลขนาดนั้นนะครับ
ครับ
ช่วงระยะห่างของ wedge เนี่ย
อืม
จะห่างกันแค่ สี่ องศา
อ๋อ
ปกติแล้วเนี่ยเขาบอกว่าให้ห่างกันประมาณ
ครับ
หกถึงแปด องศาใช่ไหมบนบระหว่างองศาของแต่ละตัว
ครับ อืม
แต่ว่าของบับบ้าเนี่ย
ครับ
แค่สี่เท่านั้น
อืม
เพราะว่าไม่งั้นมันไม่มีระยะตีอ่ะ
อืม อืมคือ
ครับผม
ข้อได้เปรียบนะครับของการที่มีเวช
ครับ
องศาทีๆเนี่ย คือสามารถที่จะเล่นเล่นเหมือนเต็มสวิงเต็ม
อืม
full swing เนี่ยได้ในระยะที่ต่างๆกัน
ครับผม
แต่ถ้าถ้าเวชน้อยเนี่ยนะครับเขามีมีเวชแค่สองตัวเนี่ย
ถูกต้องครับบนบ
บางช็อตอาจจะต้องปรุงแต่งช็อต
ถูกต้องครับผม
อาจจะต้องตี half swing ตี quarter swing ซึ่งการที่ทำอย่างนั้นเนี่ยแน่นอนความแม่นยำอาจจะลดลง
ใช่แล้วบนบ
บับบ้าก็เลยเลือกใช้เวชขึ้นมาเยอะหน่อย
ใช่ครับผม
อืมนะครับนั่นก็คือ ชุดของบับบ้าวัตสันที่ใช้เลือกใช้ในการแข่งขันพัตเตอร์ก็ไม่มีอะไรพิเศษ
อืม พัตเตอร์ก็ไม่มีอะไรพิเศษนะที่พิเศษอีกอย่างหนึ่งคือชุดเหล็กของ
ก็ปกติ ครับ
bubba watson
อืม
ชุดเหล็กเขาเนี่ยดัดองศาขึ้นมาสององศา
อืม
อ่าจาก
เดี๋ยวนะ ดัดดัดคือเพิ่มหรือลด
เพิ่มเพิ่มครับผม
เพิ่มด้วย
อ่าเพราะว่าด้วยความที่ตีไกลจัดอะ
อ๋อ ครับ
<laughs> บางทีเหล็กเจ็ดเนี่ย
ครับ
คนอื่นตีกันร้อยแปดสิบเนี่ยบับบ้าบางครั้งเนี่ยก็ตีสองร้อยยี่สิบ
อืม
สองร้อยสามสิบเนี่ยคือเขาดัดเพิ่มขึ้นมาให้เขาตีสั้นลง
อ๋อ อ๋อ คือตีไกลเกิน
ใช่คือเขาตีเต็มระยะได้มากขึ้นครับผม
อืมอืมนั่นก็เป็นความพิเศษอีกอย่างหนึ่งนะครับของชุดของ
อืม
bubba watson
ใช่แล้ว
แล้วนะนั่นก็คือ เป็นอีกเทปหนึ่งนะที่เรามาเจาะลึกถุงโปรเนี่ยว่ามีอะไรบ้างนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยเราเราประเดิมด้วย
ครับผม อืม ครับผม
bubba watson
ใช่แล้วครับคุณนพ
แต่ว่าคราวหน้าเนี่ยมีโปรคนอื่นๆเนี่ยที่จะมาให้เราแกะถุง
ครับผม
นะแล้วก็เอ็กซเรย์ดู
อืม
ว่ามีเหล็กอะไรบ้างมีหัวไม้อะไรบ้างที่เขาเลือกใช้เพื่อให้ท่านนักกอล์ฟเนี่ยสามารถไปปรับชุดเหล็กหรือว่าชุดหัวไม้ของท่านเนี่ยให้ให้เหมาะกับสถานการณ์แล้วก็เหมาะกับเกมการเล่นของตัวเอง
ใช่ครับคุณนพ
นะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณโปรเชนมากนะครับ
ครับผม
และนั่นคือช่วงโปรช็อปในรายการ Club eighteen ในวันนี้ครับ
จาก bubba watson นะครับจะมีวงสวิงที่ผมจัดให้ว่าเป็นวงสวิงที่แฟนตาซีสุดๆแล้วนะครับ
ค่ะ <laughs>
ถุงกอล์ฟเขายังแฟนตาซีไม่แพ้กับวงสวิงเขา
ยิ่งกว่ายิ่งกว่ากระเป๋าโดเรมอนน่ะ
ใช่ครับผมอืมเพราะว่า
ไปเปิดมาแล้วโอ้โหแม่น่าล่ะ
ถือว่าเหมือนยินหยางนะปกติคนตีไกลเนี่ยอุปกรณ์ก็จะทำให้เขาตีได้ไกลขึ้นนะครับ
อืม เน้นด้านเดียว
แต่ว่า bubba watson เนี่ยเป็นนักกอล์ฟที่ตีไกลมากแต่อุปกรณ์เนี่ยไม่มีอะไรตีไกลเลย
ค่ะ <laughs>
แข็งๆทั้งนั้นนะครับโหดๆทั้งนั้น
ค่ะ แต่แสดงว่า
ครับผม
power เขาดีเนอะ
ใช่ power ดีนะครับก็เลยต้องเอาหยินมาชดเชยหยินหยางมาชดเชยนะครับ
อืม เลยสมดุลเลยคราวนี้อ๋อเลิศ
ใช่ครับก็เป็นตีไกลด้วยแล้วก็แม่นยำด้วย
ค่ะ
ครับ
ใครสนใจก็ไปตามหาซื้อตามเหมือนเขาก็ได้เนาะแต่
โอ้โหถ้าโหดขนาดนั้นเชิญเลยครับผมครับผม
งบประมาณ <laughs> งบประมาณอาจจะแบบว่าเบากระเป๋านิดนึง
ครับผม
เอาละค่ะสำหรับวันนี้เดี๋ยวจะมีข่าว พี อาร์ ด้วยเหมือนเช่นเดิมนะคะสำหรับข่าว
ครับผม
พี อาร์ ข่าวแรกเป็นอะไรคะโปรเชน
เนื่องจากนะครับบริษัท Regency นะครับได้มีการจัดแคมป์กอล์ฟไปเมื่อเดือนพฤศจิกายนนะครับในปีที่แล้ว
ค่ะ
และในปีนี้นะครับจะมีการจัดแข่ง ยู เอส ซี จี Golf Tournament นะครับซึ่งเปิดให้โอกาสนักกอล์ฟเยาวชน ได้ชิงทุนเพื่อไปทัศนศึกษานะครับดูที่มหาวิทยาลัยที่อเมริกาเป็นเวลาสิบ
ค่ะ
วัน
โอ
และยังได้สิทธิ์นะครับเข้าร่วม
้
ยู เอส College Golf Camp นะครับในปีนี้ฟรีอีกด้วยนะครับ
ค่ะ โอ้ รางวัลดีจังเลยอ่ะ
การ ใช่แล้วครับการแข่งขันนะครับจะจัดรอบคัดเลือกทั้งหมด
ค่ะ
หก สนามนะครับตามภูมิภาค และไปชิงแชมป์นะครับกันที่สนามธนาซิตี้นะครับในเดือนตุลาคมในปีนี้นะครับ
ค่ะ
นักกอล์ฟที่ได้อันดับ หนึ่งถึงสี่ ในแต่ละไฟนะครับรวม แปด คน ได้รับทุนของ ยู เอส ซี จี Golf Scholarship นะครับท่านใดที่สนใจไปสมัครแข่งขันนะครับ
ค่ะ
สามารถดูรายละเอียดได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ยู เอส ซี จี ทัวร์ ดอท โอ อาร์ จี นะครับหรือโทรไปสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ สาม หนึ่ง สี่ สี่ ศูนย์ หรือ ศูนย์ แปด สอง นะครับ หนึ่ง สี่ เจ็ด สี่ เก้า ห้า หก โดยสนามแรกนะครับที่จะจัดคัดเลือกจะไปจัดคัดเลือกกันที่สนามกรีนวัลเล่ระยองนะครับในวันที่ หกเมษายนนี้เองครับ
อืม